สวัสดีค่ะมีข่าวใหม่มาอัปเดต เรื่องอะไรไปฟังกัน ทริปน้ำไม่อาบยกก๊วนขึ้นภูทับเบิกเพชรบูรณ์เบิ้ลเครื่องดังสนั่นตั้งแต่เช้า จากกรณีกลุ่มผู้ใช้รถจักรยานยนต์ที่ใช้ชื่อทริปไม่อาบน้ำนัดหมายเดินทางมาจัดกิจกรรมที่ภูทับเบิกเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ ในวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงแม้ว่าจะมีการแจ้งเตือนสมาชิกร่วมทริปให้ขับขี่โดยปฏิบัติตามกฎจราจรเพราะจะสร้างความเดือดร้อน และอาจจะเกิดอันตรายให้กับประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนน นั้น ล่าสุดวันนี้ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในโลกโซเชียลมีการโพสต์คลิปและภาพกลุ่มทริปไม่อาบน้ำพร้อมวิพากษ์วิจารณ์กลุ่มดังกล่าวที่สร้างความเดือดร้อนกับผู้ใช้รถใช้ถนน ด้านพันตำรวจเอกธีรศักดิ์สารภูสิทธิสาร ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรหล่มเก่ากล่าวว่า ในส่วนของสถานีตำรวจภูธรหล่มเก่าได้แต่งตั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจกว่า เจ็ดสิบ นาย เพื่อประจำจุดตรวจต่างๆตลอดเส้นทางขึ้นภูทับเบิกรวมทั้งในพื้นที่บนภูทับเบิกเพื่อคอยรักษาความปลอดภัยและความมั่นใจให้แก่นักท่องเที่ยว ทั้งนี้ในช่วงวันเวลาดังกล่าวนักท่องเที่ยวสามารถตรวจสอบการจราจรได้โดยสถานีตำรวจภูธรหล่มสักจะใช้โดรนและตำรวจรายงานการจราจรทั้งในเส้นทางรวมทั้งบนภูทับเบิกด้วย โดยสามารถเข้าไปดูได้ในเพจสถานีตำรวจภูธรหล่มเก่า สำหรับในปีนี้คาดว่าจะมีรถจักรยานยนต์เฉพาะทริปน้ำไม่อาบประมาณ หกพัน คัน และมีผู้เข้าร่วมทริปประมาณ หนึ่งหมื่น คนดังนั้นสถานีตำรวจภูธรหล่มเก่าจึงได้ประชุมร่วมกับหน่วยงานต่างๆ เช่นฝ่ายปกครองอำเภอหล่มเก่า ตำรวจท่องเที่ยวหมวดการทางหล่มเก่า อบต.วังบาน อุทยานภูหินร่องกล้า สาธารณสุขอำเภอหล่มเก่าสถานีตำรวจทางหลวงห้ากองกำกับการหนึ่ง กองบังคับการตำรวจทางหลวงรวมทั้งเมลายรัชดาฝ่ายจัดทริปดังกล่าว ทั้งนี้เพื่อหาข้อสรุปเพื่อให้การจัดกิจกรรมเป็นไปด้วยดีไม่สร้างความเดือดร้อนแก่นักท่องเที่ยวรายอื่นๆมีใครมาร่วมทริปนี้กันบ้างไหมคะ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย อยากให้พี่ๆน้องๆที่มาร่วมทริปขับขี่รถกันอย่างระมัดระวังเพื่อไม่ให้เกิดคออุบัติเหตุและความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่ ปีหน้าจะได้มาเที่ยวมาทำกิจกรรมกันอีก จังหวัดเพชรบูรณ์ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคนเลย ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ